สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกพี่ๆนะคะชาว รถกระบะตอนเดียวทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่กัสนะคะที่ร้านธนูศิลป์ฟู้ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ วันนี้เรามาพบกันที่นี่นะคะ วันนี้เราจะมีรถ มาให้ดูนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะคะ มองหารถกระบะตอนเดียวนะคะ ไว้ วิ่งร่วมนะคะ หรือว่าบรรทุกส่งสินค้านะคะ ก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ พบกับพี่กัสแล้วนะคะ หลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยจ้ะอ่าเดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูรถนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ตอนนี้ก็มีเข้ามามากมายหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะพี่กัสอยู่ที่ ถนนบางนาตราดเนาะกมที่ยี่สิบฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ แวะเวียนกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะจ๊ะ อ่า นี่นะคะสำหรับ ลูกค้าที่กำลังมองหานะคะรถกระบะตอนเดียวนะคะ ที่ได้มาตรฐานนะคะ เรามีรถให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสรรอย่างมากมายเลยนะคะ ฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ฝากสมาชิกทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้พี่กันด้วยเนาะ อ่าสมาชิกกำลังเข้ามานะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้านะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะตอนเดียวไว้วิ่งงานนะคะ ก็รีบเข้ามาได้เลยนะคะ รีบเข้ามาได้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่กัสขอแชร์ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ สวัสดีนะคะ สมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะตอนเดียวนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ เรามีรถให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสรรอย่างมากมายเลยนะคะ มีกระบะตู้ทึบนะคะเพลาลอยนะคะล้อแม็กแต่งสวยแต่งซิ่งก็มีให้กับคุณลูกค้าได้ได้เลือกสรรเลยนะคะ สนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะกมที่ยี่สิบฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ เป็น ร้านกระบะตอนเดียวเลยนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาเลือกชมกันได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ตอนนี้ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะแล้วเราก็ยังมีโปรโมชั่นฟรีค่าใช้จ่ายฟรีค่าประกันด้วยนะคะสำหรับเคสลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ เราฟรีให้กับคุณลูกค้าเลยนะ ส่วนลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ ก็สามารถ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สมาชิกท่านใดที่สนใจนะคะ ก็แวะกันเข้ามาได้นะคะสำหรับ All New ตัวนี้เป็น All New หนึ่งจุดเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งหลักพันเองนะคะ ตัวนี้ไมล์วิ่งเพียงแค่ เก้าพัน โลเองนะคะ คุณลูกค้าที่ อยากได้รุ่นนี้นะคะ แต่งสวยแต่งหล่อแต่งซิ่งนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ไม่มีการทำเครื่องไม่มีโมเครื่องนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ จดแหนบจดหลังคานะคะ ลงเล่มให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ สมาชิกท่านใดอยากได้รถที่พร้อมใช้งานนะคะ มาหาพี่กัสได้เลยนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ Toyota Revo เราก็มีนะคะ เรามีตั้งแต่ราคา สามแสน ขึ้นไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะก็วิ่งกันเข้ามาได้นะคะ อยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนแบบไหนนะคะ แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ วันนี้เราก็จะมีปล่อยหนึ่งคันนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าเงินสดด้วยนะคะ พี่แก้วนะคะ พี่แก้วที่น่ารักของเรานะคะ ก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในสมาชิกหัวเดียวเงินล้านของเรานะคะ วันนี้ช่วงบ่ายเราจะมีการปล่อยรถนะคะ ซื้อเงินสดๆกันไปเลยนะคะโปร เปิดศักราชใหม่นะคะเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะ หัวเดียวเงินล้านของเรานะคะ ก็มีงานเยอะเข้ามาเยอะๆนะคะ จะได้มาเป็นครอบครัวหัวเดียวเงินล้านกับที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ อ่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรีโวนะคะ ราคารถเรามีตั้งแต่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไปเลยนะคะ จนถึงอ่า สี่เก้าเก้า นะคะ สี่เก้าเก้า ก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สมาชิกท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถรุ่นใหม่นะคะ ราคาไม่แรงมากแล้วก็ได้รถพร้อมใช้งานนะคะ คุณมาได้เลยนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับพี่กัสได้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ เราคัดสรรรถคุณภาพเกรด เอ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ ให้ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ได้ดูแลเรื่องรถของคุณนะคะ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกหัวเดียวเงินล้านของเรานะคะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูแถวสองนะคะ มีรถเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ อืม มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ตอนนี้อ่ามีตั้งแต่ หนึ่งจุดเก้า สองจุดสี่ เครื่อง สามพัน เครื่อง สองพันแปด นะคะ วันก่อนเราก็เพิ่งปล่อยอ่าตัวเครื่อง สองพันแปด สีขาวล้อแม็กสี่ล้อเลยนะคะ ตัวนั้นสวยมากเลยนะคะ ก็อ่าสมาชิกนะคะ แนะนำกันเข้ามานะคะ เราก็ มีค่าแนะนำให้นะคะ มีค่าแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่แนะนำกันเข้ามานะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนแบบไหนก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่ เฟซบุ๊กพี่กัสนะคะ ที่เบอร์โทรพี่กัสเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีให้บริการกับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยเนาะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ เรามี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสรรอย่างมากมายเลยนะคะ หลังคาเป็นหลังคาใหม่ทุกหลังนะคะ แล้วก็ มาตรฐานเลยนะคะ สองเมตรสิบ เราเสริมแหนบให้กับคุณลูกค้าทุกคันนะคะ เสริมแหนบทุกคันเลยนะคะ จดแหนบลงเล่มมีใบวิศวะรองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ สมาชิกที่ออกรถที่ร้านนะคะ ก็สามารถนำไปวิ่งรถวิ่งร่วมได้เลยนะคะ อ่า หลายๆท่านอาจจะ ไม่กล้าทักเข้ามาหรือไม่กล้าเข้ามานะคะ เข้ามาได้นะคะที่ร้านธนูศิลป์นะคะพี่กัดก็ประจำการอยู่ที่นี่นะคะ สาขา บางนาตราดนะคะ กมที่ยี่สิบ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะคะ รบกวน กดแชร์ให้พี่กัดหน่อยนะจ๊ะ รบกวนกดแชร์ให้นิดนึงเนาะ เป็นอ่า กำลังใจนะคะ แล้วก็ มันอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับที่ลูกค้ากดแชร์แล้วเผื่อมีใครสนใจนะคะ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ก็เรามีค่าแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านอาจจะเคยผ่านหน้าร้านนะคะ ก็แวะเวียนกันเข้ามาชมรถกันก่อนได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่รองรับนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ สามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะก็หลาย ๆ ท่านก็อาจจะกำลังจะไปรับประทานอาหารนะคะ พี่กัสก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่กัสจะจบไลฟ์แล้วนะคะ ใครอยากสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ พี่กัสก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำกับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์แล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้พี่กัสขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ